ครับนี่ก็เป็นที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของตัวผมเองนะครับ MD เมา ซึ่งบริเวณโซนนี้นะครับก็เนื้อที่ประมาณสัก10ไร่ โดยโซนบนนะฮะก็ทำนา บวกกับ ปลูกต้น ปาล์มนะครับซึ่งปาล์มนี้ก็อายุ3ปีเต็มแล้ว นะครับ3ปีเต็มเนี่ยสวยมากๆสำหรับต้นกล้าปาล์มก็ถือว่า โตเต็มวัยนะฮะสมบูรณ์ตามอายุนะฮะที่ควรจะเป็นเนาะ ก็จะปลูกนะครับตามคัน นะครับปลูกตามคันนาแทบทั้งหมดนะฮะในส่วนบนประมาณ4ไร่นี้ ครับก็จะเป็นต้น ปาล์มนะฮะ ซึ่งต้นปาล์มนะฮะก็มี2สายพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์ สุราษฎร์นะฮะน่าจะเป็นสุราษฎร์2แล้วก็ อีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นซับมอนะฮะสำหรับ2ส่วน 2,000นะฮะที่ได้มาสำหรับ ต้นปาล์มล็อตนี้ ก็เติบโตครับโตสูงมากนะฮะ กับอายุ3ปีถือว่า ดีแล้วก็จริงๆก็ใส่นะฮะตามหลักตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ตอนปลูก นะฮะตามหลักวิชาการที่ได้รับคำแนะนำจากนักวิชาการของบริษัทอีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มนะครับ ครับ ซึ่งโซนนี้นะฮะก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าจะเป็นต้นปาล์มนะครับฝั่งนี้ เท่าไหร่จำต้นไม่ได้น่าจะ66ต้นหรือเปล่าเอ่ย นะครับสำหรับพื้นที่4ไร่เนาะถ้าปลูกเต็มพื้นที่4ไร่จริงๆก็ประมาณ88ต้น นะครับแต่ว่า ตรงนี้ใช้ปลูก ตามคันนานะฮะปลูกตามคันนา ก็จะทำนาได้ปกติฮะไม่เสียพื้นที่อะไรเลยนี่เลยเนาะ ปลูกตามคันนา นะครับนาก็ทำปกติ ตัวคันนาก็ได้สวนปาล์มได้ต้นปาล์มซึ่งก็โตขึ้นทุกวันนะครับ นี่คือในส่วน4ไร่แรกนะฮะโซนบน เดี๋ยวจะพาไปดูโซนล่างนะครับอีก